แจก prompt เอ ไอ ที่สามารถเอาไปสร้าง generate รูปภาพบน Midjourney ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ปิ้วจะแจกสอง prompt นะคะ ให้เพื่อนๆสามารถนำไปสร้างเป็นรูปภาพเป็นอะไรก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าปิ้วใช้ prompt อะไรแล้วก็สร้างรูปอะไรนะคะ เป็นตัวอย่าง prompt นะคะที่ปิ้วเตรียมไว้ สอง สไตล์ สไตล์แรกก็จะเป็น Calligraphy นะคะ แล้วก็สไตล์ที่ สอง ก็จะเป็น ดี เอ็ม พี Art Style นะคะสำหรับคลิปนี้ปิ้วจะใช้ สอง สไตล์นี้ มาสร้างเป็นรูปช้างไทยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็เข้ามาที่หน้า Discord นะคะ แล้วก็เลือกเป็นห้องที่เกี่ยวกับเจ้าตัว Midjourney นะคะ จากนั้นก็ให้เรากดที่ปุ่มคีย์บอร์ดเป็นตัว slash นะคะ แล้วก็ copy prompt ที่เราเตรียมมาวางได้เลยนะคะแล้วก็รอเจ้าตัว Midjourney generate สักครู่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้รูปช้างไทยมาแล้วนะคะ จากนั้นก็เลือกเซฟรูปที่เราชอบนะคะสำหรับ prompt ที่ สอง ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็พิมพ์ slash จากนั้นก็ใส่คำสั่ง prompt ลงไปนะคะ ก็รออีกแป๊บนึงนะคะ ให้ Midjourney generate รูปภาพให้เรานะคะ จากนั้นก็ทำการเซฟเลยนะคะสำหรับขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสไตล์ เอ ไอ อันแรกนะคะชื่อว่า Calligraphy นะคะ อันที่สองก็จะเป็น ดี เอ็ม พี Art Style นะคะ สังเกตเห็นว่าความแตกต่างก็มีความสวยความสร้างสรรค์ที่แตกต่างกันเลยนะคะสำหรับสอง prompt นี้เราก็สามารถที่จะเอารูปภาพช้างไปโพสต์ขายในช่องทางต่างๆ ได้เลยนะคะบนเว็บต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็น Redbubble นะคะหรืออาจจะเป็นในส่วนของ Mini Canvas นะคะก็สามารถที่จะไปโพสต์ขายได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น Etsy หรือจะเป็น Creative Fabrica นะก็สามารถไปโพสต์ขายได้นะคะ แต่ขั้นตอนที่จะโพสต์ขายได้ เราก็ต้องมา upscale แล้วก็ต้องมาปรับขนาดอะไรต่างๆใน Canva อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าอีกสองสามขั้นตอนทำยังไงก็ไปดูคลิปที่ปิ้วเคยทำไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆดูแลชอบก็กดเซฟ กดแชร์ กดใจได้เลยนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรไงก็เมนถามได้เลยนะคะ ส่วนท้ายคลิปเดี๋ยวปิ้วจะโปรโมทเป็นอีบุ๊กนะคะที่ปิ้วทำไว้สำหรับเว็บ Redbubble นะคะ แล้วก็มี Teacher Pay Teacher นะคะหากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะใช้รูปภาพไปสร้างเป็นสื่อดิจิตอลโพสต์ขายในเว็บ Redbubble แล้วก็ Teacher Pay Teacher ก็สามารถทักไลน์มาคุยกับปิ้วได้เลยนะคะ